ปัตติทานคาถา
มยังปฏิทานคาทายโยภนามาเส
ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตาหิงตาหิง เทพยดาทั้งหลายเหล่าใด มีปกติอยู่ในวิหารสิงสถิตที่เรือนพระสถูปที่เรือนโพ ในที่นั้นนั้นตาธรรมตาเนนะภวันตุโปชิตา โสทิงกโรนเตทวิหารมันดเล เทพยดาทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้อันเราทั้งหลายบูชาแล้วด้วยธรรมทานขอจงทำซึ่งความสวัสดี ความเจริญในมณฑลวิหารนี้เทราจะมัจฉานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา พระภิกษุทั้งหลายที่เป็นเถระก็ดี ที่เป็นปานกลางก็ดีที่เป็นผู้บวชใหม่ก็ดี อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายที่เป็นทานาธิบดีก็ดี พร้อมด้วยอารามิกชนก็ดี คามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัพปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชนทั้งหลายเหล่าใด ที่เป็นชาวบ้านก็ดี ที่เป็นชาวต่างประเทศก็ดี ที่เป็นชาวนิคมก็ดี ที่เป็นอิสระเป็นใหญ่ก็ดี ขอชนทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นผู้มีสุขเถิด ชาลาภุชาเยปิจะอันดสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นชลาภุชากำเนิดก็ดี ที่เป็นอันดชากำเนิดก็ดี ที่เป็นสังเสทชากำเนิดก็ดี ที่เป็นโอปปาติกากำเนิดก็ดี
นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต
สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยังสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นได้อาศัยซึ่งธรรมอันประเสริฐเป็นนิยานิกธรรมประกอบในอันนำผู้ปฏิบัติให้ออกไปจากสังสารทุกข์จงกระทำซึ่งความสิ้นไปพร้อมแห่งทุกข์เถิด ทาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทราชปุคลา ขอธรรมของสัตบุรุษทั้งหลายจงตั้งอยู่นานขอบุคคลทั้งหลายผู้ทรงไว้ซึ่งธรรมจงดำรงอยู่นานสังโฆโหตุสมโควะอาทายะจะหิตายะจะ ขอพระสงฆ์จงมีความสามัคคีพร้อมเพรียงกันในอันทำซึ่งประโยชน์และสิ่งอันเกื้อกูลเถิด อัมเหรักขตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน ขอพระธรรมจงรักษาไว้ซึ่งเราทั้งหลายแล้วจงรักษาไว้ซึ่งบุคคลผู้ประพฤติซึ่งธรรมแม้ทั้งปวงวุฒิงสัมปาปุณยามาธัมเมอริยปเวทิเต ขอเราทั้งหลายพึงถึงพร้อมซึ่งความเจริญในธรรมที่พระอริยเจ้าประกาศไว้แล้วปาสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา สัมมาตารังปเวชันโต กาเลเทโวปวัสสโต ขอฝนทั้งหลายจงหลั่งลงตกต้องตามฤดูกาลวุฒิภาวายสัตตานังสามิทังเนตุเมทะเนงขอฝนจงนำความสำเร็จมาสู่พื้นปฐพีเพื่อความเจริญแก่สัตว์ทั้งหลายมาตาปิตาจะอัตตรชังนิจังรักขันติปุตตกังมารดาและบิดาย่อมรักษาบุตรที่เกิดในตนเป็นนิจฉันใด เอวังธัมเมนะราชาโน ปาชังรักขันตุสัพพทา ขอพระราชาจงปกครองประชาชน โดยชอบธรรมในการทุกเมื่อฉันนั้นตลอดกาลเทอญ